สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับรายการสำนักพิมพ์พบผู้เขียนอีกเช่นเคย ออกอากาศเป็นประจำทุกเดือนเดือนละ1ครั้ง วันนี้ปริยาพาทุกท่านมาถ่ายทำนอกสถานที่คือคณะเทคนิคการแพทย์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ติดกับคณะแพทยศาสตร์และคณะพยาบาลศาสตร์ของเรานี่เอง เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกท่านไปบุกภาควิชากายภาพบำบัดสำหรับผู้เขียนที่มีชื่อเสียงของเราในวันนี้เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปพบ เดี๋ยวรอติดตามว่าจะเป็นใครค่ะ วันนี้ได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ดร.สุรีพร อุทัยคุปต์วันนี้เราจะมาดูว่าอาจารย์มีแรงบันดาลใจอย่างไรในการที่จะผลิตสื่อหรือว่าเขียนหนังสือกับสำนักพิมพ์ เรามาเริ่มกันที่คำถามแรกสำหรับแรงบันดาลใจที่อาจารย์เลือกเรียนในคณะเทคนิคการแพทย์ไม่ทราบอาจารย์มีเหตุผลส่วนตัวหรือมีแรงบันดาลใจจากสิ่งไหนหรือจากใครเป็นพิเศษบ้างไหมคะ
สำหรับแรงบันดาลใจในการเลือกเรียนกายภาพบำบัดนะคะ เอาจริงๆนะคะ ก็คือเมื่อ 20 กว่าปีที่แล้วในเรื่องของการกายภาพบำบัด งานกายภาพบำบัดยังไม่ค่อยเป็นที่รู้จักมาก แล้วก็วิชาชีพกายภาพบำบัดยังไม่รู้เลยว่าทำอะไรบ้างนั้น ส่วนใหญ่แล้วที่เราได้ข้อมูลมาจากครูแนะแนวก็จะเป็นข้อมูลเพียงเล็กๆน้อยๆที่อาจารย์เลือกเรียนกายภาพบำบัดเนี่ยก็เพราะพี่สาวอาจารย์ซึ่งเป็นอาจารย์อยู่คณะพยาบาลศาสตร์ของมช.เราเนี่ยแหละค่ะ เป็นคนแนะนำบอกว่างานกายภาพบำบัดเป็นวิชาชีพที่น่าสนใจ อาจารย์ก็เลือกตามที่พี่สาวบอกเลยนะคะ แต่ถ้ากลับมาถามอาจารย์อีกครั้งหนึ่งตอนนี้ว่าถ้าย้อนเวลากลับไปได้ 20 ปีที่แล้วเนี่ยจะเลือกกายภาพบำบัดอยู่ไหม อาจารย์ก็คิดว่าอาจารย์จะเลือกงานกายภาพบำบัดหรือวิชาชีพกายภาพบำบัดอยู่ค่ะ กายภาพบำบัดนี้นอกจากจะเป็นวิชาชีพที่มีคุณค่านอกจากกับผู้ป่วยแล้วยังสามารถนำความรู้มาช่วยเหลือตัวเอง ครอบครัวแล้วก็สังคมได้ แล้วอาจารย์คิดว่าเป็นวิชาชีพที่ต้องใช้ทั้งศาสตร์และศิลป์ในการรักษาผู้ป่วยค่ะ
ค่ะพอมาถึงเรื่องของนักกายภาพบำบัดปกติเนี่ยนักกายภาพจะเจอกับ คนไข้ผู้ป่วยที่มีสรีระร่างกายบางคนสูงบางคนต่ำหรือว่าตัวใหญ่อาจารย์มีวิธีรับมือกับการปฏิบัติในการทำกายภาพบำบัดกับผู้ป่วยเหล่านั้นอย่างไรคะ
ถ้าเกิดสมมุติว่าเรามาเรียนกายภาพบำบัดหรือเป็นนักกายภาพบำบัดนะคะ ถ้ามีรูปร่างสรีระค่อนข้างใหญ่เนี่ยก็จะได้เปรียบถ้าเกิดเรามีผู้ป่วยที่รูปร่างค่อนข้างใหญ่เหมือนกัน
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วถ้ารูปร่างเล็กเนี่ยก็ไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องไม่สามารถทำงานกายภาพบำบัดได้ งานกายภาพบำบัดเรามีเทคนิค มีวิธีการ มีอุปกรณ์มากมายที่สามารถที่จะดัดแปลงหรือใช้แรงในการที่จะมาช่วยผ่อนแรงของเราในการที่จะรักษาผู้ป่วยอะค่ะ
การเรียนกายภาพบำบัดนี่ต้องออกมาจากข้างในไหมหมายถึงว่าเรามีจิตใจที่เราชอบโดยธรรมชาติหรือว่าอาจารย์เริ่มต้นจากการที่เราไม่เคยรู้จักจากนักกายภาพบำบัดว่าทำอย่างไรพอมาเรียนแล้วรู้สึกอินแล้วก็ชอบไปกับภาควิชานี้หรือว่ากับศาสตร์ศาสตร์นี้
ถ้าเริ่มต้นเลยคือสายทางบ้านอาจารย์เนาะบ้านอาจารย์
ค่ะ
เมื่อสมัยก่อนคุณแม่จะชอบให้รับราชการแล้วก็พี่สาวสองคนไปทำงานเป็นพยาบาลนั้นก็เลยมีความรู้สึกเกี่ยวกับเรื่องของการช่วยเหลือผู้ป่วยอยู่แล้วแล้วพอตัวเองมาเรียนงานกายภาพบำบัดได้มีความรู้จริงจังเกี่ยวกับว่ากายภาพบำบัดทำอะไรได้บ้างสามารถช่วยเหลือผู้ป่วยได้อย่างไรบ้างก็เกิดความชอบแล้วคิดว่าการที่เราสามารถรักษาผู้ป่วยและผู้ป่วยหายจากมือเราจากการที่เราให้การออกกำลังกายเราก็จะรู้สึกดีเพิ่มขึ้นนะคะ
ค่ะเป็นความภูมิใจเล็กๆน้อยๆจริงๆนะคะจากการเริ่มต้นจากครอบครัวแล้วก็ช่วยเหลือสังคมทีนี้กลับมาถึงเรื่องของการที่อาจารย์เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านกระดูกคอและกระดูกสันหลังจนสามารถที่จะเขียนหนังสือของสำนักพิมพ์ได้ทีนี้เนี่ยเราอยากทราบว่างานเขียนที่อาจารย์เขียนกับสำนักพิมพ์มช.เนี่ยถือเป็นงานเขียนเล่มแรกหรือไม่คะ
ใช่ค่ะ ค่ะ เป็นเล่มแรกในชีวิตเลยค่ะที่เขียนหนังสือนะคะจริงๆแล้วหนังสือเล่มนี้ก็เป็นหนังสือตั้งแต่อาจารย์เรียนจบจากปริญญาเอกแล้วก็กลับมาทำงานที่ประเทศไทยประมาณ10ปีอาจารย์ก็ได้สอนหนังสือเกี่ยวกับโดยเฉพาะเกี่ยวกับผู้ป่วยที่มีปัญหาพยาธิสภาพทางกระดูกสันหลังส่วนคอแล้วก็ทำงานวิจัยทางคลินิกเกี่ยวกับผู้ที่มีปัญหาทางกระดูกสันหลังส่วนคอก็เลยมีความคิดว่าอยากจะเขียนหนังสือเพื่อเผยแพร่องค์ความรู้ต่างๆเนี่ยให้กับนักศึกษาแล้วก็บุคลากรทางการแพทย์โดยเฉพาะนักกายภาพบำบัดได้ใช้องค์ความรู้ที่เราได้สั่งสมมาจากการที่เราไปเรียนต่างประเทศแล้วก็จากงานวิจัยให้คนอื่นทราบรวมถึงตอนนั้นถึงเวลาที่จะต้องขอตำแหน่งวิชาการด้วยก็เลยประกอบกับเป็นตัวกระตุ้นที่ทำให้เราได้หนังสือเล่มนี้ออกมาค่ะ
ค่ะอาจจะเป็นรายการที่ไม่เหมือนกับคนอื่นปริยาสนใจเรื่องของไม่ทราบอาจารย์จบทางด้านสถาบันการศึกษาไหนทางด้านทางภายในและต่างประเทศขออนุญาตให้อาจารย์แนะนำตัวเรื่องของการศึกษาเพียงเรื่อง
ได้ค่ะ
ค่ะประวัติ
อาจารย์จบกายภาพบำบัดปริญญาตรีนะคะที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะที่ประเทศไทยแล้วเนี่ย
ค่ะ
แล้วอาจารย์ก็ไปต่อปริญญาโทที่ South Australia ที่เป็น Master of Sport and Physical Therapy นะคะก็คือเกี่ยวกับกายภาพบำบัดแล้วการ
โดยเฉพาะค่ะ
รักษาผู้ป่วยที่มีความผิดปกติทางด้านการกีฬาเกี่ยวกับการกีฬานะคะหลังจากนั้นอาจารย์ก็ไปจบที่ University of Queensland นะคะซึ่งอันนี้จะเป็นงานปริญญาเอกที่อาจารย์ทำการรักษาเกี่ยวกับผู้ป่วยที่มีปัญหากระดูกสันหลังส่วนคอโดยเฉพาะเลยค่ะ
ค่ะอันนี้ปริยาขอแนะนำหนังสือที่อาจารย์ได้เขียนกับสำนักพิมพ์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้แก่หนังสือปวดคอและปวดศีรษะจากกระดูกสันหลังส่วนคออันนี้ขอแนะนำเป็นหนังสือที่อาจารย์เล่มแรกของชีวิตของอาจารย์ที่ได้เขียนกับสำนักพิมพ์มช.ตรงนี้เนี่ยอาจารย์ขายเล่มละ300
ค่ะ
บาทปกติถ้าสนใจสามารถที่จะสั่งซื้อได้จากเว็บไซต์ของสำนักพิมพ์มช.ผ่านทาง Facebook หรือว่า inbox เข้ามาทางอีเมลสำหรับโปรโมชั่นในกรณีที่สำหรับคนที่ชมคลิปนี้คนที่กดแชร์คนที่ 5 สำนักพิมพ์ยินดีมอบหนังสือเล่มนี้ให้ฟรีค่ะเดี๋ยวขอบคุณมากสำหรับการประชาสัมพันธ์ตรงนี้เดี๋ยวเราไปที่คำถามต่อไป กรณีที่ถ้ามีผู้ป่วยเนี่ยเกิดอาการปวดสันหลังปวดกระดูกต้นคอเนี่ย
ค่ะ
อาจารย์มีวิธีที่จะแนะนำว่า สามารถที่จะผู้เขียนสามารถที่จะปฏิบัติหรือว่าดูแลตัวเองได้หรือไม่อย่างไร แล้วก็มีเกร็ดความรู้ที่อาจารย์ระบุไว้ในหนังสือหรือไม่ว่าเขามีวิธีการที่จะดูแลตัวเองแบบเบื้องต้นก่อนที่จะไปพบแพทย์ในขั้นที่รุนแรงต่อไปอย่างไร
สำหรับหนังสือเล่มนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าผู้ที่สนใจหรือผู้ที่มีปัญหาทางกระดูกสันหลังส่วนคอ หรือมีอาการปวดศีรษะ
ค่ะ
ซึ่งเกิดจากกระดูกสันหลังส่วนคอนะคะ หนังสือเล่มนี้ก็เรียบเรียงเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวที่ปกติแล้วก็ผิดปกติของกระดูกสันหลังส่วนคอไว้ ความผิดปกติที่อาจจะเกิดขึ้นเนี่ย บางทีเรารู้สึกว่าปวดที่คอ แต่อาการปวดเป็นแค่เป็นความรู้สึกเฉยๆ อาจจะต้องมีพยาธิสภาพหรือมีความผิดปกติของระบบอื่นๆเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย โดยเฉพาะผู้ที่มีอาการปวดคอเรื้อรังนะคะ เช่นพวกออฟฟิศซินโดรมต่างๆ มักจะเป็นเรื้อรัง พวกนี้ความผิดปกติที่เกิดขึ้นไม่ใช่เฉพาะระบบกล้ามเนื้อ มักจะมีความผิดปกติของระบบข้อต่อกระดูกสันหลังร่วมด้วย ซึ่งหนังสือเล่มนี้ก็จะเขียนความผิดปกติต่างๆที่เกิดขึ้น รวมถึงวิธีการออกกำลังกายเบื้องต้นว่าถ้าเรามีความผิดปกติเนี่ยจะออกกำลังกายท่าไหนบ้างอย่างไร และโดยเฉพาะหนังสือเล่มนี้จะเหมาะกับบุคลากรทางการแพทย์ แล้วก็นักศึกษาหรือนักกายภาพบำบัดนะคะ ซึ่งจะมีองค์ความรู้ซึ่งได้มาจากงานวิจัยด้วยว่าเราควรจะตรวจประเมินที่เฉพาะเจาะจง และให้การรักษาที่เฉพาะเจาะจงกับผู้ที่มีอาการปวดคอหรือปวดศีรษะอย่างไรบ้างค่ะ
ค่ะแล้วเข้าสู่คำถามยอดฮิตเพราะว่าในเรื่องของการรักษาการกระดูกสันหลังเนี่ยกับการนวดแผนโบราณซึ่งปัจจุบันเป็นที่นิยมเป็นจำนวนมาก
ค่ะ ค่ะ
คือปริยาก็อยากทราบว่าในการที่เรานวดแผนโบราณเนี่ยมันเป็นการรักษาตัวเองในเบื้องต้นได้หรือไม่ อาจารย์พอจะมีความคิดเห็นตรงนี้อย่างไร
ถ้าสมมุติเรามีอาการปวดคอซึ่งเกิดจากการที่เราใช้งานของกล้ามเนื้อเยอะจนเกินไป เกิดการเขาเรียกกล้ามเนื้อมันหด เกร็งรั้งใช่ไหมคะ บริเวณบ่าหรือบริเวณคอ การนวดก็เป็นการรักษาขั้นพื้นฐาน ซึ่งทำให้กล้ามเนื้อคลายตัวได้ แต่ถ้าสมมุติเรามีอาการปวดคอซึ่งเป็นเรื้อรัง อย่างที่บอกไปตอนต้นว่ามันมักจะเกี่ยวข้องกับข้อต่อกระดูกสันหลังส่วนคอด้วย ฉะนั้นการนวดเพียงอย่างเดียวอาจจะไม่ได้ช่วยทำให้อาการหายไปในระยะยาว ซึ่งอาจจะต้องมีการตรวจแล้วก็ประเมินว่ามีความผิดปกติของกระดูกสันหลังส่วนคอไหม แล้วจะต้องมีการออกกำลังกายแล้วทำให้เกิดการทำงานของกล้ามเนื้อเนี่ยกลับมาใกล้เคียง สู่ภาวะปกติที่สุด ทั้งนี้เพื่อที่จะได้ทำให้อาการปวดคอเนี่ยไม่กลับมาเป็นอีกค่ะ
ค่ะเรียกได้ว่าหนังสือของเราก็มีส่วนช่วยในการที่จะรักษาผู้เขียนผู้อ่านทุกคนให้สามารถที่จะหายจากกระดูกสันหลังก็คือการปวดคอได้ในเบื้องต้น สนใจก็สามารถติดตามได้ในเว็บไซต์ของสำนักพิมพ์นะคะ สวัสดีค่ะกลับเข้ามาสู่ช่วงการสาธิต การรักษากระดูกต้นคอในเบื้องต้น โดยได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ดร.สุรีพร อุทัยคุปต์อีกเช่นเคย โดยอาจารย์จะดำเนินการรักษาผู้ที่มีอาการปวดต้นคอในเบื้องต้นให้พวกเราได้ดูขอเรียนเชิญค่ะ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวช่วงแรกนะคะ อาจารย์จะอย่างที่กล่าวไปแล้วนะคะ ก็คือว่าอาการปวดคอเรื้อรังบางทีไม่ได้เกิดจากกล้ามเนื้ออย่างเดียว อาจจะมีปัญหาที่กระดูกสันหลังส่วนคอก็ได้ นั้นอันนี้เราจะมาลองเช็คก่อนว่ากระดูกสันหลังส่วนคอเนี่ยมีการเคลื่อนไหวที่ปกติหรือเปล่านะคะ นี้เราก็จะดูที่บริเวณต้นคอนะคะ ของผู้ที่มีอาการแล้วก็ดูว่ากระดูกต้นคอสามารถขยับได้ดีไหมนะคะ มีความผิดปกติที่ข้อไหนข้อต่อไหนบ้างนะคะ เราก็เคลื่อนไปทั้งสองข้างนะคะ
เพื่อเป็นการตอบแทนสำหรับผู้ชมรายการของสำนักพิมพ์ วันนี้เราเลยได้รับเกียรติและก็ขอความอนุเคราะห์จากรองศาสตราจารย์ดร.สุรีพรมาสาธิตวิธีการรักษาโรคออฟฟิศซินโดรมอย่างง่าย เดี๋ยวขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ
เดี๋ยวอาจารย์จะสอนวิธีการดูแลเบื้องต้นที่บ้านนะคะสำหรับผู้ที่เริ่มมีอาการปวดเมื่อยบริเวณบ่าหรือว่าบริเวณคอนะคะ ซึ่งท่าแรกที่เราจะทำนะคะ เดี๋ยวให้พี่ปณีนะคะ เอามือประสานไว้ที่ท้ายทอยนะคะ ข้างหลังเนาะแล้วก็เอาศอกชิดกันนะคะต้องผ่อนให้บริเวณไหล่เนี่ยหย่อนนะคะ อย่าไปเกร็งเนาะนะคะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นท่าง่ายๆ แล้วพยายามเหมือนหนีบศอกแทงเข้าพุงตัวเองนะคะ หนีบศอกแทงเข้าพุงตัวเองแล้วก็หลังตรงไว้นะคะ ค้างไว้นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แล้วก็ผ่อนขึ้นมาให้สุดก่อนนะคะ โอเคไหมคะเดี๋ยวลองทำเองอีกทีนะคะพี่พนีเอามือเอาศอกชิดกันนะคะ แล้วก็เหมือนเอาศอกแทงเข้าพุง ผ่อนตรงไหล่ให้หย่อนนะคะ ดีค่ะ แล้วก็ค้างไว้นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ผ่อน ตึงบริเวณคอนะคะ ลองครั้งสุดท้ายนะคะ เราอาจจะทำประมาณ 3-5 ครั้งนะคะ ครั้งที่ 3 นะคะ ศอกแทงเข้าพุงเหมือนจะเอาศอกแทงเข้าพุงแล้วก็ค้างไว้ ผ่อนไหล่นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แล้วก็ผ่อน โอเคค่ะเอาลงนะคะ ที่ 2 นะคะ ท่าที่ 2 เราก็จะผ่อนส่วนใหญ่แล้วเรามักจะมีปัญหาหรือว่าปวดเมื่อยบริเวณกล้ามเนื้อบ่านะคะ โดยเฉพาะที่เรานั่งหน้าคอมพิวเตอร์หรือใช้ กล้ามเนื้อบริเวณบ่านานๆนะคะ ซึ่งอีกวิธีหนึ่งที่จะเป็นการผ่อนกล้ามเนื้อบริเวณนี้ก็คือกล้ามเนื้อสะบักกับกล้ามเนื้อคอเนี่ยมันจะต่อกัน นั้นเราก็จะต้องมีการเคลื่อนกระดูกสะบักเพื่อให้กล้ามเนื้อบริเวณสะบักแล้วก็คอเนี่ยหย่อนลงนะคะพี่พนียกแขนขึ้นนะคะ แล้วก็จับบริเวณศอกโอเคไหมคะแล้วก็ยืดตัวขึ้นตรงนะคะ ดึงแขนแล้วก็พยายามผ่อนให้กล้ามเนื้อบริเวณบ่าเราหย่อนนะคะดีค่ะ ยักไหล่ขึ้น แล้วก็เอาลง ดีค่ะ ขึ้น ลงเยี่ยมเลยดีค่ะขึ้น ลงลองทำอีก2ครั้งนะคะขึ้น ลง ขึ้น ลง พยายามนั่งหลังตรงอย่าให้หลังแอ่นนะคะลองทำอีกข้างหนึ่งนะคะสลับกันเอามือมาจับศอกเนาะนะคะ ผ่อนบริเวณกล้ามเนื้อสะบักอย่าให้หลังแอ่นแล้วก็ยกสะบักขึ้นยกไหล่ขึ้น ลง ขึ้นลงตัวตรงไว้นะคะหย่อนสะบักแต่ไม่ยืดตัวนะคะ ดีค่ะขึ้น ลงอีกรอบหนึ่งค่ะขึ้น ลง ผ่อนค่ะ ท่าที่3นะคะที่จะช่วยในการผ่อนกล้ามเนื้อบริเวณสะบักแล้วก็กล้ามเนื้อคอนะคะส่วนใหญ่เรามักจะใช้แขนไปด้านหน้าในการพิมพ์คอมพิวเตอร์หรือใช้งานใช่ไหมคะเราจะต้องทำให้สะบักเนี่ยมีการเคลื่อนไหวที่ดีขึ้นอันนี้จะคล้ายๆกับท่ายิงธนูนะคะพี่พนี เหมือนมีเราจะยิงธนูไปข้างหน้านะคะมีอะไรนะเขาเรียกเป้าหมายอยู่ข้างหน้าแล้วอันนี้หย่อนลงนี้แล้วมองตรงนะคะตั้งแขนนี้มองตรงไปข้างหน้า ตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นการยืดกล้ามเนื้อสะบักนะคะทำให้กระดูกสะบักเนี่ยมีการเคลื่อนไหวนะคะ ไปข้างหน้ายิงหนึ่งแล้วก็สลับข้างค่ะ ดีค่ะ2เอาคอตรงนิดนึงตอนที่ทำนะคะเอาใหม่2ดีค่ะ รอบนึงนะคะ3เอาสูงนิดนึง3ดีค่ะสลับข้าง4นะคะอีกรอบหนึ่งค่ะ5ดีเราอาจจะเอาตั้งแขนตรงอย่างนี้ก็ได้นะคะไม่ต้องบิดเนาะนะคะ5ดีค่ะผ่อนนะคะ สำหรับท่าสุดท้ายที่อยากจะมาแนะนำนะคะก็คือในเรื่องของการที่เราจะ เพิ่มมุมการเคลื่อนไหวของคอบางคนอาจจะหันคอได้ไม่ค่อยสุดนะคะเนื่องจากกล้ามเนื้อมันตึงหรือว่าข้อต่อมีการติดขัดนะคะวิธีการดูแลตัวเองง่ายๆเบื้องต้นนะคะเราอาจจะหาเทปนะคะซึ่งเทปเราหาได้ตามร้านขายยานะคะแล้วก็มาพับครึ่งนะคะหรือถ้าเทปแถบเล็กอย่างนี้อยู่แล้วก็ไม่ต้องพับครึ่งก็ได้ความยาวก็อาจจะประมาณสักเมตรครึ่งนะคะหรือ2เมตรเนาะตอนนี้เราเอามาพาดคอไว้นะคะพาดคอไว้ก่อน ตอนนี้ เราจะพี่พนีเราจะให้พี่พนีหันไปทางด้าน ขวามือก่อนละกันถ้าเราจะหันด้านขวามืออันนี้นะคะเราจะเอามือด้านขวามือจับเชือกด้านซ้าย สลับกันแล้วก็ด้านนี้จับไว้โอเคไหมคะแล้วทำหน้าตรงนะคะหลังตรงเสร็จแล้วหันหน้าไปทางด้านขวามือพร้อมกับดึงเชือกนะคะปล่อยขานี้ให้ยาวนิดนึง แล้วก็ดึงเชือกนะคะ ขึ้นสูงนิดนึง อันนี้เราก็จะเป็นการเน้นนะคะ การเคลื่อนไหวของกระดูกสันหลังส่วนคอตอนที่เราตรวจไปแล้ว เราพบว่ามันติดขัดหรือมีการเคลื่อนไหวที่ไม่ราบเรียบหรือว่ามันเคลื่อนไหวได้ไม่ดี อันนี้ก็จะช่วยทำให้มุมการเคลื่อนไหวหรือว่าการเคลื่อนไหวของข้อต่อเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะคะ นั้นเวลาเราทำอาจจะไม่เอียงคอนิดนึง นั่นแหละค่ะ เป็นหมุนคออย่างเดียวดึงเบาๆนะคะ แล้วก็ผ่อนออก หันหน้ากลับนิดนึง แต่ไม่ต้องสุด แล้วก็ดึงใหม่นะคะ ค้างไว้ประมาณนับ 1 2 3 4 5 แล้วก็ผ่อนนะคะ ไม่ต้องค้างนานนะคะ แล้วก็ดึง 1 2 3 4 5 ผ่อน อาจจะทำสัก 5 รอบนะคะ อันนี้ แล้วเราก็จะรู้สึกว่าเราสามารถดึงเพิ่มขึ้นได้เรื่อยๆในมุม นะคะ ดี
ค่ะและสำหรับคำถามต่อไปคือในการเขียนหนังสือเนี่ยหลายคนก็พบว่าบางคนก็คือท้อแท้แล้วก็เลิกเขียนไปในระหว่างทางอาจารย์ไม่ทราบว่ามีความรู้สึกตรงนี้หรือไม่ก็คือการเขียนหนังสือปวดคอและปวดศีรษะกับทางสำนักพิมพ์มีบางช่วงบางเวลาที่อาจารย์หยุดเขียนและไม่อยากเขียนต่อหรือว่ามีปัญหาตรงนี้บ้างไหมถ้ามีอาจารย์มีวิธีในการที่เราจะ ดำเนินการให้เขียนออกมาจนสำเร็จลุล่วงออกมาเป็นเล่มฉบับสมบูรณ์เนี่ยได้อย่างไรคะ
เรียกว่าถ้าพูดถึงท้อแท้นี่ไม่มีนะคะ แต่ว่าถ้ามีหยุดเขียนเป็นช่วงเนี่ยมีหลายช่วงที่หยุดเลยค่ะ ไม่ใช่ช่วงเดียวนะคะ เพราะว่าตอนที่อาจารย์เขียนหนังสือ อาจารย์ก็สอนนักศึกษาด้วย แล้วก็ทำงานวิจัย แล้วก็คุมวิทยานิพนธ์ของนักศึกษาทั้งปริญญาโท แล้วก็ปริญญาเอกด้วยนะคะ ก็จะหยุดเป็นช่วงๆ ก็จะใช้เวลาเขียนนานนิดนึงนะคะ
ค่ะ
เป็นน่าจะรวมๆเกือบ2ปีนะคะ
โอ้ถือว่าค่ะ
เพราะว่าอาจารย์ทำกิจกรรมแล้วก็มีงานอื่นๆที่ต้องทำด้วย แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือสิ่งที่อาจารย์แต่อาจารย์รู้สึกสนุกมากในการเขียนหนังสือเล่มนี้ เพราะนอกจากจะเขียนจากประสบการณ์ที่ได้ทำจริงกับคนไข้ทำวิจัยจริง แล้วก็ในเรื่องของภาพวาดนะคะ ภาพวาดที่อยู่ในหนังสืออาจารย์สนุกก็คือเป็นคนวาดภาพเองทั้งหมดเลยในเล่มนะคะ
วาดเอง
รวมถึงภาพในหน้าปกด้วย แล้วก็หลังปกนะคะ เป็นคนออกแบบดีไซน์ แล้วก็มีทางสำนักพิมพ์ช่วยปรับตกแต่งนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นอะไรที่เวลาทำแล้วมีแรงบันดาลใจเวลาเห็นวาดรูปออกมาแล้วก็อุ๊ยได้อย่างที่เราต้องการอยากสื่อสารนะคะ อันนี้ก็ทำให้เรารู้สึกว่าหนังสือเนี่ยมันเป็นหนังสือที่เราเป็นคนเขียนแล้วก็เป็นคนวาดสร้างมันออกมาเองค่ะ
ถือเป็นความภูมิใจอย่างหนึ่งของตัวเองเลยทีเดียวค่ะสำหรับหนังสือเล่มนี้
ค่ะ
ถือว่าเป็นหนังสือเล่มแรกและอาจารย์คิดว่ายังจะมีหนังสือเล่มต่อไปที่จะเขียนกับสำนักพิมพ์หรือว่ามีสำนักพิมพ์อื่นที่อยากจะไปเขียนบ้างไหม ค่ะ
คิดอยู่เหมือนกันนะคะว่าอยากจะเขียนหนังสือเล่มต่อไป โดยที่หนังสือเล่มต่อไปอยากจะเน้นเรื่องของการออกกำลังกาย เพราะว่าอย่างที่เราบอกคือคนส่วนใหญ่ปัจจุบันใช้พวกเทคโนโลยีค่อนข้างเยอะ การใช้มือถือ การใช้คอมพิวเตอร์ หรือพวกแท็บเล็ตต่างๆ ใช่ไหมคะ นั้นปัญหาเรื่องของออฟฟิศซินโดรมหรืออาการปวดคอปวดบ่าก็จะเยอะขึ้น และอยากคิดว่าอยากจะเขียนหนังสือที่เน้นท่าออกกำลังกาย ซึ่งอาจจะมีวิดีโอ ที่คิดไว้นะคะ หรือว่ามี QR code ซึ่งเขาสามารถส่องเข้าไปดูแล้วเป็น movement ของการท่าออกกำลังกายเลย นอกจากภาพนิ่งซึ่งอยู่ในหนังสือเล่มนี้ ซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับบุคคลทั่วๆไปที่อาจจะไม่ต้องมีความรู้ทางการแพทย์ก็ได้นะคะ แล้วถ้าเกิดสำหรับนักกายภาพบำบัดหรือบุคลากรที่มีความรู้ทางการแพทย์ ก็จะสามารถเอาไปเป็นสื่อในการให้การรักษาหรือส่งเสริมสุขภาพให้กับผู้ป่วยได้ด้วยค่ะ แต่ถ้าจะทำเล่มต่อไปก็คิดว่าจะทำกับสำนักพิมพ์มช.นี่แหละนะคะค่ะ
ขอบคุณมากค่ะสำนักพิมพ์ขอเป็นกำลังใจในการที่จะรอติดตามผลงานของอาจารย์ต่อไปในอนาคตค่ะเรามาถึงคำถามสุดท้ายเนื่องจากมีเวลาจำกัดความประทับใจที่อาจารย์ได้ร่วมงานกับสำนักพิมพ์อาจารย์ช่วยถ่ายทอดความรู้สึกนี้ส่งให้กับทางผู้ชมทุกท่านให้ทางเราได้รับทราบค่ะ
ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณสำนักพิมพ์มช.นะคะที่ช่วยผลิต หนังสือเล่มนี้ออกมานะคะ ตั้งแต่ขั้นตอนในเรื่องของการส่งต้นฉบับในการตีพิมพ์นะคะ การแก้ไขเอกสารต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ format นะคะ แล้วก็การส่งพิมพ์สุดท้ายแล้วรวมถึงการประชาสัมพันธ์ แล้วก็การขายหนังสือนะคะ ก็ประทับใจนะคะในทุกๆท่านนะคะที่ทำงานในสำนักพิมพ์นะคะ ความจริงใจแล้วก็การบริการต่างๆ ไม่ว่าจะช่วงของการที่หนังสือช่วงที่หนังสือยังไม่ออกมา แล้วก็หลังจากที่หนังสือออกมาแล้วค่ะ ต้องขอบคุณทางสำนักพิมพ์มากๆเลยค่ะ
ค่ะสำนักพิมพ์ก็ขอขอบคุณรองศาสตราจารย์ดร.สุรีพร อุทัยคุปต์ด้วยเช่นกันที่ให้เกียรติและก็ให้โอกาสสำนักพิมพ์ได้มาถามรับทราบความรู้สึกแล้วก็ สำหรับประสบการณ์ดีๆที่ได้แชร์ร่วมกันในวันนี้เดี๋ยวยังไงสามารถติดตามหนังสือแล้วก็ซื้อหนังสือของสำนักพิมพ์แล้วก็หนังสือของอาจารย์สุรีพรได้ทุกช่องทางตามที่กล่าวไว้เบื้องต้นสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ